สวัสดีค่ะ บริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นนะคะ หรือเพจบริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันที่สองนะคะ เดือนมีนาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาทำการขัดพื้นฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ ในยี่ห้อแบรนด์คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ค่ะ คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ผงสีเคลือบแกร่งฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์นะคะ ภายใต้ลิขสิทธิ์แบรนด์นะคะ ของทางบริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชม process นะคะ ขั้นตอนของการติดตั้งงานกันนะคะ วันนี้นะคะอ้ออยู่ที่หน้างานนะคะ จังหวัดระยองนะคะ area ต่อหนึ่งวันทำการนะคะ หนึ่งพัน ตารางเมตรค่ะวันนี้ ใช้สีทั้งหมดนะคะ สองร้อยถุงนะคะสำหรับหน้างานที่นี่ คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ จะได้รับค่า test ความแกร่งนะคะ จากสถาบัน เอ ไอ ซี ค่ะ เราการันตีคุณภาพให้นะคะ owner ไร้กังวลนะคะคอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ จะมีหลากหลายสีนะคะ อย่างเช่นสีเทาธรรมชาติค่ะ ซึ่งเป็นสี standard นะคะ สีเทาอ่อน สีเทาเข้มนะคะ สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีแดง สีเหลืองนะคะ หรือว่าสีอื่นๆนะคะ ที่ owner ท่านไหนสนใจอยากจะเทียบเท่าสีทางเราก็ยินดีให้บริการนะคะ หน้างานที่นี่ลูกค้าเลือกใช้สีเขียวเข้มค่ะ ดูความสวยของพื้นนะคะ ที่ได้ลงใบขัดเงาแล้วบางส่วนนะคะ ค่อนข้างเงางามแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ช่างนะคะ วันนี้ทีมงานช่างนะคะ ที่มาติดตั้งงานที่นี่นะคะ ช่างค่อนข้างมีฝีมือนะคะ แล้วก็ทักษะมากนะคะ คือช่างบัวผันแล้วก็ช่างอนิวัฒน์นะคะ ประสบการณ์ยาวนานนะคะ มีประสบการณ์ในการทำงานค่อนข้างยาวนานค่ะ สามารถจบงานให้ owner ได้ทุกๆหน้างานนะคะ ดูความเงานะคะของพื้นนะคะ ที่แล้วเสร็จแล้วบางส่วนค่อนข้างเงางามมากค่ะ คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ ข้อดีของการใช้ฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์นะคะ หนึ่ง เพิ่มความแข็งแกร่งความแข็งแรงให้กับหน้าปูนนะคะ สอง สีสันสวยงามค่ะ สาม ทำความสะอาดง่ายนะคะ อายุการใช้งานก็ค่อนข้างยาวนานนะคะ ราคานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ หน้างานที่นี่นะคะ จะเป็นลูกค้าเก่าแก่นะคะ เคยใช้บริการกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ owner นะคะ ก็ยังใช้บริการนะคะคอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังติดใจนะคะ ยังใช้ผลิตภัณฑ์ผงสีเคลือบแกร่งฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ยี่ห้อคอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์เหมือนเดิมนะคะ ของทางบริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นค่ะ แล้วก็ทีมงานติดตั้งนะคะ ของทางคอปเตอร์ด้วยนะคะ อ้อนะคะ ต้องขอขอบคุณ owner อีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะ ทั้งผลิตภัณฑ์ผงสีเคลือบแกร่งฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ แล้วก็ทีมงานติดตั้งค่ะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ถ้า owner ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะให้คอปเตอร์แชมป์ไปติดตั้งงานให้ หรือสนใจในผลิตภัณฑ์ผงสีเคลือบแกร่งฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ สามารถโทรมาเช็คราคาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทรของคุณแชมป์นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด สอง เก้า ค่ะ หรือเบอร์โทรของอ้อนะคะ คุณมนัสนันนะคะศรีสุวรรณนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม หก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เรายินดีไปติดตั้งงานให้ทั่วประเทศนะคะ ถ้าคิวงานเราว่างแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ดูความเงาของพื้นนะคะ ที่แล้วเสร็จแล้วบางส่วนนะคะ ค่อนข้างเงางามแล้วก็สวยงามมากค่ะ สีเขียวนะคะ เนียนกริบนะคะ ขอฝากนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์นะคะ ไว้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ สีขัดง่ายนะคะ สีสวยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ